เกษตรกรไทย ห้า ไร่ได้ หนึ่ง ล้าน ทำยังไง มาดูกัน วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำเกษตรที่ใช้ที่น้อย แต่ได้กำไรเยอะ จากที่ผมได้ไปลงพื้นที่มานะครับ ได้พบกับเกษตรกร แต่ว่าไม่ได้จนเหมือนที่เราคิดนะครับ รวยมากนะครับ ถามว่าทำยังไง พ่อพ่อแม่แม่ลุงลุงป้าป้าเขาทำกันยังไง ผมก็เลยไปศึกษาดู ซึ่ง สิ่งที่เขาทำเนี่ย การทำการเกษตรแบบปราณีตนะฮะ จากที่เห็นคือการเกษตรปราณีตคือเราไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว ที่เป็นปลูกชนิดเดียวทั้งไร่นะครับ หรือว่าทั้งสวนเนี่ยเป็นเป็นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเวลาปลูกเนี่ยก็จะมีเวลาปลูก สาม เดือน ห้า เดือน หก เดือน แล้วก็รอเก็บผลผลิตแล้วก็ได้ถึงจะได้เงินตอนที่ขาย ซึ่งตอนนั้นผลผลิตก็จะออกมาพร้อมๆกัน แล้วก็ราคาก็จะตกนะครับ ซึ่งมันเป็นวัฏจักรที่เกษตรกรไทยเจอมานะครับ แต่ทีนี้ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ จากที่ผมไปไปพบกับชาวบ้านมานะครับ มากมาย ชาวบ้านก็จะพูดสุดฮิตเลยคือมันไม่มีน้ำใช่ไหมครับ คนที่ดูคลิปอยู่นี่ก็จะพูดว่าก็มันไม่มีน้ำมันเลยทำอะไรไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมจะบอกให้ฟังว่าน้ำคือปัจจัยหนึ่ง จริงๆว่าน้ำคือชีวิต อันเนี้ยเราเคยได้ยิน ปัจจัยที่สองคือความรู้ ถ้ามีน้ำแล้วเอาน้ำไปทำนา ก็เหมือนเดิม เจ๊งเหมือนเดิม ถ้าเอาน้ำไปปลูกมัน มันก็อาจจะดีขึ้น ไปปลูกข้าวโพดก็ดีขึ้นมาอีกนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้น ผมถึงบอกว่ามีน้ำนี่คือประเด็นแรก โอเค นี่คือนี่คือต้นน้ำแหละนะ ต้นน้ำเราต้องมี ถ้าไม่มีน้ำมันทำอะไรไม่ได้นะครับ แห้งแล้งไม่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่พอมีน้ำปุ๊บ เราก็ต้องเปิดใจนะครับ ว่าเราจะปลูกอะไร ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะทำสูตรสำเร็จให้กับเกษตรกรนะครับ ว่ามีที่กี่ไร่ควรปลูกอะไรบ้าง มีน้ำ มีปริมาณน้ำกี่คิวต่อวันนะครับ กี่คิว คิวก็หนึ่ง หนึ่งพันลิตรนะครับ กี่คิวต่อวัน ปริมาณน้ำที่มี แล้วสามารถปลูกอะไรได้บ้าง และในในช่วงเอ่อการรอการเก็บผลผลิตเนี่ย จะเก็บอะไรได้บ้างในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือน และในช่วงปีจะปลูกอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งในในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอรีวิวให้ดูก่อนว่าให้ให้เราเข้าใจว่ามันเป็นไปได้จริงนะครับ เป็นไปได้จริงอ่าขออนุญาตอันนี้เป็นทุ่งนาที่เป็นข้าวที่ปลูกใช้น้ำน้อยนะครับ เป็นเป็นเป็นนาข้าวน้ำน้อยนะครับ อันนี้ก็คุณลุงดำนะ ผมก็ไม่ได้ขออนุญาตลุงนะ คือไปดูไปหาลุงก็เนี่ยนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าจะมีการปลูก อ่า ปลูกข้าวนะครับ ปลูก ปลูกพืชหลายๆชนิดนะครับ มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ อันนี้เห็ดฟางนี่ ใครไม่เคยเห็ดฟางจริงๆ เห็ดฟางเนี่ย จริงๆแล้วมันคือขึ้น <laughs> มันขึ้นในกองฟางนะผมก็เพิ่งรู้ขึ้นในกองฟางโดยที่ไม่ได้ต้องใส่เชื้ออะไรเลยคือถ้าเป็นเห็ดฟางนะคือมันขึ้นเองนะครับ มันขึ้นเองเนี่ยเราจะเห็นเห็ดฟางนะครับ อ่า ก็ไปเก็บมาทานวันนั้นนะครับ เกษตรกรก็ยังสามารถ เลี้ยงหอยได้นะครับหอยเชอรี่หอยขมนะ อ่ามีการเลี้ยงหอยเชอรี่หอมเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบอ่าอันนี้หอย อันนี้น่าจะเป็นหอยขมนะครับหอยขม อ่าอันนี้หอยเชอรี่นะ นี่น่าจะเห็นกันอยู่หอยเชอรี่ เดี๋ยวผมดูนะ เห็นน่าจะเห็นอยู่นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นระบบน้ำ ที่ชาวบ้านได้มานะครับจากทางทางราชการจัดให้นะครับก็น่าจะใช้งานประโยชน์ประมาณเจ็ดครัวเรือนนะครับเจ็ดครัวเรือนนี่ก็ เอ่อน่าจะหลายสิบไร่นะครับมีกินกินกินพื้นที่หลายสิบไร่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับซึ่งก็เลี้ยงในนาข้าวมีกระชังนะครับ โอ้อันนี้ผมเองนะครับอ่า อันนี้ยืนเท่เลยนะครับตัวนี้ยืนเท่เลยนะครับอ่าอันนี้คุณลุงดำก็มามาแนะนำเรื่องของการปลูกข้าวที่เป็นข้าวบนโคกนะครับผม ผมก็ข้าวบนโคกนี่มันปลูกได้ด้วยเหรอเออจริงๆแล้วข้าวมันไม่ต้องใช้น้ำขังขนาดนั้นนะครับแต่น้ำขังเนี่ย ความรู้ก็คือน้ำขังเนี่ยมันทำให้วัชพืชอะตายเพราะว่า น้ำมันท่วมวัชพืช แต่ข้าวมันไม่ตายนะครับเขาเลยขังน้ำไว้แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าปลูกข้าวบนพื้นดินธรรมดาในกระถางต้นไม้ก็ได้นะครับก็ปลูกข้าวกินได้แต่ว่าต้องกำจัดวัชพืชออกนะครับอันนี้คือความรู้ที่คุณลุงให้มาอันนี้ก็เขาก็มีถังพักน้ำทั่วไร่เลยนะครับ เมื่อคุณลุงมีมีน้ำคุณลุงก็บอกว่าเขาก็ปลูกพริกนะครับปลูกพริก ปลูก พืชผัก ภายในไร่ด้วยนะครับ ต้องดูว่า ในพื้นที่เราเนี่ยเป็นดินแบบไหนและปลูกอะไรได้บ้างนะครับพยายามใช้สารเคมีให้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้ก็ก็จะดีนะครับเพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวพอดูเรื่อยๆจะเห็นว่าการกระทำเกษตรอินทรีย์ หรือจะเป็นออร์แกนิกเนี่ยมันทำได้มันทำได้นะครับมันทำได้ ไม่ยากเลยนะครับมีเลี้ยงวัวเองเลี้ยงหมูเองปุ๋ยก็เอามาจากมูลวัวนะครับ อันนี้ก็จะเห็นแปลงที่คุณลุงเขาทำนะครับเนี่ยปลูกกล้วยนะครับกล้วยพันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น ข้าวหอมนิลนะ ข้าวหอมนิลก็จะ เออก็จะเม็ดก็จะดำๆหน่อยนะเป็นดำๆนะนะครับ นี่นะไม่มีน้ำเลยนะแห้ง อ่ะเห็น ไม่มีน้ำนะครับแห้ง อยู่ได้ไงข้าวก็อยู่ได้นะครับ เราเข้าใจผิดเองว่าข้าวต้องแช่น้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแปลงแปลงปลูกผักนะครับ อ่าคุณลุงก็ มีแท้งน้ำก็เดินระบบน้ำเพราะว่ามันเป็น free energy อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มีบ่อเลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลาแล้วอันนี้ก็เป็นคอกหมู อ่า มีคอกหมูด้วยมีหมูไม่กี่ตัวนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่หมูนะครับตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าหมูหลุดนะครับ อ่าตัวนี้ก็ เอ่อเจ้าด่างนะครับเจ้าด่างอันจริงไม่เจ้าด่างเจ้าแดงเจ้าแดง อ่าก็มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับ บ่อเลี้ยงปลา อ่าเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู นะครับอันนี้ก็คุณลุงได้เมล็ด พันธุ์แตงกวามานะครับเป็นเมล็ดพระราชทานมาท่านก็มาขยายนะครับ แล้วปลูกหลายๆอย่างนะครับแล้ว อ่ะ นะฮะผักชีนะครับนี่ผักชีแล้วก็ผักอะไรอีกไม่ทราบ หลายๆชนิดนะครับใครทราบก็คอมเมนต์กันมาบอกด้วยว่าในแปลงเนี่ยที่มีที่มีสี่แปลงเนี่ยเป็นต้นกล้าของผักอะไรบ้างนะครับ อันนี้คุณยายนะครับดูท่าทางแก ชิลๆมากนะครับคุณยายคุณป้าคุณลุงนี่ชิลๆมากนะครับเพราะว่าไม่ต้องขวนขวายอะไรนะครับ อ่าอันนี้ก็เนี่ยเพราะไม่มีน้ำอะครับมันมันเอ่อไม่ใช่ไม่มีน้ำนาข้าวมันไม่ได้มีน้ำขังเห็นไหมฮะ ผมก็ไปยืนเล่นอยู่กับคุณลุงเนี่ย ในน้ำนะฮะอันนี้ก็เลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาหลายๆชนิดนะครับแต่ละกระชังอ่าอันนี้ก็บ่อสูบน้ำ นะฮะบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลสูบขึ้นมา อ่า อันนี้ก็เป็น แผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ทางราชการให้มานะครับ อ่าอันนี้ก็คุณลุง อีกอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่สวนอ่าที่เป็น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 เกษตรกรใกล้ๆกันนะครับนี่ปลูกกล้วยนะครับจะมีเอ่อต้นหมากอันนี้ต้นหมาก อ่าคุณลุงก็จะบอกว่าต้นหมากเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เก็บได้อ่าที่แบบเหมือนกับเก็บขายได้ทั้งปีนะครับ อ่าเก็บขายได้ทั้งปีนะฮะ นี่คุณลุงเอามะพร้าวมามามาปอกให้ ให้ให้ผมทานนะครับเนี่ยก็จะเห็นต้นหมากมีกระชังเลี้ยงปลานะครับมีท่อที่วางระบบน้ำมาซึ่งรอบๆเนี่ยจริงๆมันคือทุ่งนาหมดเลยนะฮะ มันคือทุ่งนา มะพร้าวก็อร่อยมากนะครับนี่คือขวัวคุณลุงบอกว่ามูลวัวเนี่ย มีประโยชน์ตรงที่เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องซื้อมูลวัวประมาณปีละประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น พอเลี้ยงวัวเองเนี่ยเราใช้มูลวัวของเรานะครับแล้วก็ เราสามารถมีวัวไว้ขายด้วยนะครับ อ่ะ นี่ก็ที่ถือที่มีอาหารปลานะครับนี่คุณลุงก็ถืออาหารปลาไว้นะครับ นี่คุณลุงนำเสนอมากว่าอ๋อนี่น้ำไหลฟรีๆนะอ่าอันนี้เป็นน้ำที่มาจากท้องฟ้านะเป็นน้ำที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ คุณลุงท่านก็ มีความสุขอันนี้เขาเขานำเสนอผมว่า เนื่องด้วยในในส่วนของนี้เป็นเป็นอินทรีย์หมดนะครับเป็นเป็นไม่ได้มีสารเคมีอะไรนะครับพวกนกพวกอะไรก็ชอบมาอยู่มาทำรังกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมข้างๆเนี่ยคือทุ่งนาข้างๆนี่คือที่ของคนอื่นเห็นไหม มีทุ่งนาแล้วก็ปลูกอ้อยถูกไหมฮะอ่ะนี่คือนี่คือที่บอก มีน้ำไม่พอต้อง ปรับความคิดของเราด้วยนะครับซึ่งบางทีผมเข้าใจผมเข้าใจผม เออได้ไปคุยกับเกษตรกรที่ที่ห้วยกระเจ้ามานะครับที่บ่อพลอยคือเออ ยังไงก็จะปลูกอ้อย ยังไงก็จะปลูกมัน เพราะปลูกมาทั้งชีวิตตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับยังไงก็ไม่เปลี่ยนแต่เราจะต้องไปค่อยๆทำให้เขา เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนความคิดให้ได้นะครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวที่คุณลุงปลูกในในไร่นะครับอ่ะ บ่อปลาที่ปัญหาจำได้ไหมเรื่องของการตากข้าวนะอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมการเกษตรอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ชาวบ้านดีใจมากเลยอันนี้ในอำเภอก็มาไอไอตัวเนี้ยผมไปเห็นนี่นายอำเภอนะนายอำเภอห้วยกระเจ้า เครื่องอบข้าวตัวเนี้ยเครื่องอบข้าวเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นนวัตกรรมที่ใช้คลื่นความถี่นะครับในการอบ นะครับข้าวสามตันนี่ก็ประมาณ ชั่วโมงเดียวนะครับ เราใช้พลังงานน้อยกว่าการอบโดยทั่วไปเยอะ ที่ใช้พลังงานเยอะแล้วเวลานาน อ่านะครับ รวมเอ่อรวมแล้วเนี่ยเวลาถ้าเป็นการอบข้าวแบบแบบปกตินะครับแบบปกติเนี่ยอบประมาณยี่สิบชั่วโมงนะครับชาวบ้านอบประมาณยี่สิบชั่วโมงนะครับเอ่อก็ต้องใช้พลังงานอาจจะใช้พลังงานในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เวลาพลังงานเอ่อที่น้อย แต่พออบด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งใช้พลังงานอาจจะมากกว่าเดิมแต่ใช้เวลาแค่น้อยกว่ากันประมาณยี่สิบเท่าอย่างเงี้ย มันเกษตรกรนั่งกินกาแฟแก้วเดียว ข้าวขึ้นราคาไปตันละ สองพัน สามพัน เนี่ยมันมันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยเกษตรกรไทยจริงๆแล้วต้องรวยดิ มันลืมตาปากได้ด้วยด้วยการมีนวัตกรรมนะฮะไอไอตัวนวัตกรรมพวกนี้เดี๋ยวผมจะดีเทลในในในครั้งต่อๆไปให้ฟัง นะครับเอ่อเรื่องเนี่ยเอ่อเรื่องของพลังงานสะอาด พลังงานฟรีๆเนี่ยนะฮะก็มีการ manage คือมันดูดน้ำเนี่ยในช่วงกลางวันถึงเย็นฉะนั้นการใช้น้ำเนี่ยมันก็ต้องใช้ถ้าไม่ใช้กลางวันก็คือในถังเนี่ย จะต้องเอ่อ มีน้ำมีถังน้ำที่เป็นถังสำรองนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นเวลากลางวันน่ะมันสูบแล้วเต็มถังเต็มถังเสร็จระบบมันก็หยุดทำถูกไหมฮะแสดงว่าเราเสียพลังงานไปฟรีๆแล้วต้องมีการจัดการด้วยนะครับหรือว่ามีการสูบลงไปเก็บในสระของเราที่เป็นร่องสวนนะครับ อ่าอันนี้ก็ตรงถัง ถังที่ใช้ก็จะมีท่อที่เขาปล่อยไปใช้นี่ผม ไปลองกินมานี่เขาเรียกอะไร little carrot อะไร baby carrot อะไรนะผมไม่แน่ใจนะเรียกอะไรนะครับมันก็ มันก็เป็นเป็นเป็นพืชผักที่เออแปลกๆดีแล้วแล้วราคาดีด้วยนะครับ อ่าคุณยายนี่ก็เอาของมาขายนะครับสินค้าเกษตร ถามว่า อ่าในตัวเนี่ยในป่าในเขานะครับก็มีไปตั้งนะครับไอไอบ่อสูบนี่ก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนก็ก็ได้นะครับอันนี้ เลี้ยงปลานิล นะแล้วก็เอาเศษผักเนี่ย ที่ผักในสวนเนี่ย ที่ที่ทำเนี่ยที่เป็นเศษเนี่ยเอาไป เลี้ยงปลาต่อนะครับ อ่ามันเป็นมันเป็น เป็นการใช้โดยไม่ได้มีของเหลือทิ้งเลยเห็นไหมเนี่ยผัก เป็นผักสลัดนะฮะผักสลัดก็ราคาก็จะดีมาก นะครับ อ่ะ อันนี้ น่าจะเป็นผักกาดนะครับ อ่า เนี่ย มีการปลูกกล้วยเห็นไหมฮะมีการปลูกเอ่อ ผักอะไรเนี่ยผักคะน้าอันนี้อีกผักหนึ่งชนิดหนึ่งผมไม่แน่ใจผักอะไรนะครับ ฮะ อันนี้คือเราก็ เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเวลามีการเลี้ยงไก่มีการเลี้ยงเลี้ยงวัวนะครับก็เอามูลเนี่ยมาทำ มาทำปุ๋ยเองนะครับ อ่ะก็มาทำ แปลงเพาะนะครับ นี่ก็บ่อน้ำก็ถ้าเกิดว่ากวนอ่าที่บอกว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มันเก็บน้ำไม่ได้นะเขาก็เอาผ้าใบปูเลยผ้าพลาสติกเนี่ยไม่ใช่ผ้าใบผ้าพลาสติก บางๆนะครับก็ปู นะครับ นะปลูกแปลงนี่ จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาปลูกหลายอย่างจังถูกต้องครับ ปลูกหลายอย่างเพราะว่าระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวมันไม่เท่ากัน มันจะมีเงินเข้ามาในบ้านเราอะทุกอาทิตย์ มีรายอาทิตย์เท่านี้รายวันก็มีเป็นรายวันก่อน รายวันสมมติวันละห้าร้อยวันละพัน รายอาทิตย์อาทิตย์ละห้าพันหกพันรายเดือนนะฮะรายเดือนอาจจะเดือนละ เอ่อ หมื่นสองหมื่นนะครับแต่ในที่นี้ที่ผมไปเจอคุณลุงนี่คือเดือนถ้ามีห้าไร่เนี่ยเดือนละประมาณแสนกว่าบาท นะครับก็ประมาณปีละล้านกว่าบาทอันนี้คือที่มาของมีห้าไร่ทำไมมันได้ปีละล้านกว่าบาทนะครับมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้เกษตรกรไทยมันไม่ มันไม่ได้ต้องทำอยู่แบบ จนๆน่ะ ขอแค่เปิดใจคือผมยินดี ถ่ายทอดให้ได้นะในในสิ่งที่เรื่องเอ่อในสิ่งที่ช่วยได้เรื่องนวัตกรรม ในสิ่งที่ เป็นการคำนวณตายตัวอยู่แล้วเช่นระยะเวลาการปลูกพืชชนิดนี้แบบนี้ต้องใช้ดินแบบไหนต้องใช้น้ำแบบไหนต้องจัดหาน้ำแบบไหนการผันน้ำหรือการจัดหาน้ำผมให้คำปรึกษาได้นะครับแต่ในเรื่องของการลงรายละเอียดในการปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยอันเนี้ยผมยังไม่เชี่ยวชาญนักนะครับอันนี้จะอาจจะต้องศึกษากันต่อไปนะครับ เอ่อ จากดูรูปนี้ก็จะเห็นเนี่ยข้าวโพดเห็นไหมเขาปลูกข้าวโพดด้วยแต่ไม่ใช่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างที่ปลูกเป็นเป็นเป็น mass product ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นอันนี้ปลูกข้าวโพดหวานเนี่ยฮะ อะโวคาโดก็มีอ่าปลูกทิ้งไว้ตรงปลายสวนเนี่ยนะฮะอะโวคาโดก็แพงมากตอนนี้กิโลละเจ็ดสิบแปดสิบนะขายกันหลายร้อยเนี่ยข้าวโพดก็มาแปรรูปเห็นไหมฮะ อ่า นี่ก็ ที่ที่ไปดูนะฮะชาวบ้านกันดารกันดารนะฮะอ่าก็เลี้ยงเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ ใต้แผงก็เลี้ยงเป็ดนะฮะ เนี่ยปลูกข้าวในกระถางเห็นไหมฮะ เป็นไปได้นะครับปลูกข้าวในกระถาง นะครับ นี่ชาวบ้านก็มาต้อนรับมา ศึกษาแล้วก็ศึกษาดูงานร่วมกันแล้วก็มาร่วมกัน ดูหนาเรื่องจัดจัดการเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้ด้านนวัตกรรมนะครับ เป็นการถ่ายทอดกันซึ่งเรื่องนวัตกรรมและองค์ความรู้เนี่ยในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมเนี่ยสามารถช่วยได้แต่ในเรื่องของเกษตรกรรม เกษตรกรไทยเก่งอยู่แล้วนะครับเก่งมากๆ เก่งเก่งจนคิดว่าถ้าไปอยู่ต่างประเทศคงรวยกันหมดแล้วนะครับอย่างต่างประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆที่เจริญแล้วเนี่ยเกษตรกรของเขาเนี่ยรวยขนาดว่า สามารถซื้อ ซื้อเครื่องบินขับพ่นยาได้เองเลยคือคือ เพราะเขากำหนดมูลค่าหรือราคาสินค้าได้เองตามการแปรรูปหรือการ ทำให้มันเป็น สินค้าที่สุดปลายทางหรือปลายน้ำแล้วอะข้าวเนี่ย ที่ต่างประเทศเขาจะ เขาจะมีโรงนานึกออกไหมเราเห็นในการ์ตูนเลยในหนังเขาจะมีโรงนาที่เอาไว้สี สีข้าวด้วย มีการมีการ อบมีการสุมฟืนอบอ่าสมัยก่อนนะมีการสุมฟืนอบมีการสีออกมาเป็นข้าวพอมาเป็นข้าวปุ๊บตอนนี้การขายข้าวข้าวสารเนี่ยราคามันดีอยู่แล้วมันไม่เหมือนข้าวที่เราขายแบบเกี่ยวที่ ที่นาแล้วก็ขายเลยซึ่งซึ่งอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้กดเกษตรกรไว้ให้จนฉะนั้นเกษตรกรลองดูเรื่องของกลางน้ำต้นน้ำเนี่ยคือการปลูกข้าวเช่น น้ำนะครับการการวิธีการปลูกเลยต่างๆนี่คือต้นน้ำวิธีการนวัตกรรมต่างๆอันนี้คือต้นต้นน้ำที่จะปลูกข้าวพอได้ข้าวมาแล้วเนี่ยมาทำการแปรรูป หรือหรือการทำให้มันแปลงสภาพไปอ่ะให้มันให้มันดีขึ้นอ่ะอบข้าวสีข้าวได้ปลายข้าวได้รำข้าวอะไรพวกนี้อันนี้คือกลางน้ำแหละคือการแปรรูปแล้วปลายน้ำเนี่ยคือการขายลงถึงถึงผู้บริโภคหรือเช่นการเอ่อการทำแบรนด์ข้าวสีข้าวแล้วก็ทำแบรนด์ขายเลยอย่างเงี้ยหรือการเอ่อ ทำ แปรรูปเป็นอย่างอื่นเช่นกล้วยเงี้ยปลูกกล้วยมาปุ๊บมาแปรรูปเป็นกล้วยแล้วก็ทำการตลาดกล้วยเป็นกล้วยอบกล้วยตากต่างๆอันเนี้ยมันคือปลายน้ำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำถ้าเกษตรกรไทย ทำแบบนี้ครบทั้งลูป รวยแน่นอน รวยแบบ รวยมากกว่าต่างประเทศอีกแต่ต่างประเทศนี่เขายังอยู่อยู่แค่เออเอาข้าวมาแล้วก็มามีโรงนามาสีมาเก็บมาเองอ่ะทำเองเนี่ยเขายังสามารถ ทำให้ มูลค่ามันเพิ่มขึ้นได้เยอะเลยนะครับ อ่าไอ้ส่วนนี้ก็เนี่ยเป็น อ่าเขาเรียกเป็นเป็นมิเตอร์อ่ะที่ให้ไว้ดูว่าน้ำเราใช้เยอะแค่ไหนเราได้เก็บสถิตินะครับว่าเราปลูกสิ่งที่เราปลูกเนี่ยมันใช้เยอะแค่แค่ไหนนะครับ อ่า เนี่ยฮะไอตัวบ่อแล้วมันก็ไปอยู่กลางไร่กลางนานะครับ แต่การแต่การบอกก่อน การการหาน้ำโดยใช้ น้ำจากใต้ดินเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาขึ้นมาใช้อย่างเดียวนะเราต้องเก็บเข้าไปด้วยนะมันคือการการเก็บน้ำเหมือนการฝากฝากน้ำหรือฝากเงินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการทำธนาคารน้ำใต้ดินอันนี้ก็ต้องต้องสนใจและเข้าใจกันด้วยนะไม่ใช่เอาขึ้นมาอย่างเดียวเอาขึ้นมาอย่างเดียวมันก็มันก็จะมีแต่น้ำมันจะหายไป นะครับ อันนี้นะฮะจะเห็นโอ้อันนี้เป็นมะกรูดนะครับมะกรูดนะไม่ใช่ส้มโออันนี้มะกรูดอ่า เนี่ยวิทยาโยนี ที่มาเกี่ยวข้องกับชาวไร่ชาวนาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีโดรนพ่นยาโดรนพ่นยานี่ก็จากที่เห็นตอนนี้การพ่นยาต่อไร่ก็ใช้เงินน้อยกว่าการจ้างคนนะเนี่ยจากที่เห็นชาวชาวชาวไร่ชาวไร่ชาวนาเขาก็มีผลผลิตมาก็มาอวดกันนะครับมาแจกในใส่กระเช้ามาแจกนะครับมาให้นะครับ เวลาจัดงานรวมตัวกันนะครับเหมือนเหมือนงานเหมือนเป็นงานมาแชร์กันอะมาอวดกันอะแต่จริงๆแล้วก็คือมีมีตอนนั้นมีมีท่านเอ่อผู้ว่านะครับท่านผู้ว่ามานะครับ อ่าเนี่ยชาวบ้านก็เยอะแยะไปหมดนะครับก็มีกล้วยมีอ้อยมีอะไรต่างๆนานานี่นะครับ อ่าก็ยืนทำเท่นิดนึงนะครับไม่มีอะไรนะครับ ยืนรับไม่ได้รับผมนะครับนี่ไม่ได้รับผมรับผู้ว่านะครับ อ่านี่ลุงป้าบอกให้รู้ว่าเนี่ยถ้ามีน้ำ เขายินดีที่เขาจะทำการเกษตรแบบ ประณีตนะฮะแม้ว่าเขาจะมีน้ำแบบต้องใช้มือโยกก็ตามแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วนะครับอ่านี่เป็นมือโยกป้ายังยอมเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรามีมีเป็น เอ่อ การใช้เป็นเทคโนโลยีแล้วนะครับก็คุณป้าก็ยืนเท่ๆไปนะครับอ่าอันนี้ก็ เล่าให้ฟังนะครับว่า เกษตรกรไทยไม่ได้ จะต้องจมอยู่กับ ราคาผลผลิตที่ต่ำเสมอไปนะครับขอแค่ปรับความคิดของตัวเองนะครับและ สรรหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้ามาใช้เหมือนกับในประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรหรือ ติดขัดในด้านไหนเกษตรกรท่านไหนสนใจหรือต้องการคำแนะนำเทคโนโลยีด้านไหนพิมพ์มาบอกเลยผมจะไปหาข้อมูลมาให้แล้วผมจะ หาวิธีการแก้ปัญหาให้เอาจากประสบการณ์คือไปเจอแล้วคุณลุงคุณป้าเนี่ยท่านท่านแบบ ท่านมีความสุขอะที่ท่านได้รับ โอกาสที่เป็น เอ่อองค์ความรู้กับนวัตกรรมที่ได้แล้วทำให้พลิกชีวิตเขาเลย เขาบอกว่าการที่ได้องค์ความรู้และได้เทคโนโลยี ที่เหมาะสมมา เขาได้ยิ่งกว่าถูกหวยสิบสองล้านเขาพูดคำนี้เขาทำเองเนี่ยห้าไร่ได้หนึ่งล้าน เขามีสิบห้าไร่แสดงว่าเขาได้สามล้านถูกไหมครับสามล้านเนี่ย เขาทำสิบปีเขาได้สามสิบล้านและยังส่งต่อไปถึงลูกหลานได้อีก ทั้งองค์ความรู้ทั้งไร่นาของเขาแสดงว่าสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ย ไม่ได้อยากได้เงินเพราะ การเสี่ยงโชคหรืออะไรอย่างเดียวที่มาเป็นก้อนเขาอยากได้ความยั่งยืนทางการเกษตรของเขาและความภูมิใจที่เขาทำมีอะไรพิมพ์บอกเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณครับ